สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมบิน 1757 นะครับ แล้วคุณก็อยู่ใน channel ของผมนะครับ 1757 นะครับ จากคลิปที่แล้วเรา preview ตัว Leica M11D ไป วันนี้ก็มีกล้องออกมาใหม่อีกหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็เป็นกล้องที่น่าสนใจมาก แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนใช้งานง่าย ไม่ยากเหมือน Leica M นะครับ ซึ่งก็คือ Leica Q3 43 นะครับ หรือว่า Leica Q3 43 นะครับ 43 ก็คือรหัสของระยะเลนส์เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องเล่ากันก่อนนะครับว่า Leica Q เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีการพัฒนาแล้วก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง น่าจะเป็นปีที่ 9 แล้ว Leica Q1 น่าจะออกมา 9 ปีนะครับ ออกมาเป็น Q1 Q2 Q3 นะครับ แล้วก็ในทุกๆ gen ที่ผ่านมาเนี่ยแม้แต่ Q3 ก่อนหน้านี้ Q3 ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ใช้เลนส์ระยะเดียวก็คือระยะ 28 มิลลิเมตรแล้วก็มีรูรับแสงที่ f 1.7 นะครับ เป็นเลนส์ Summilux นะครับ ก็เป็นเลนส์ระยะเดียวหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเลนส์ระยะเนี่ยมันก็เป็นเลนส์ระยะที่ครอบคลุมในการถ่ายวิวแล้วก็การถ่ายทั่วๆไปครับ การถ่ายแนวตั้ง การถ่าย crop การถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะสม แต่โดยส่วนตัวของผมเองแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ระยะ 50 มิล ก็จะไม่ค่อยชอบระยะนี้สักเท่าไหร่เนาะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นกล้องที่ได้รับความนิยมพอสมควรมากเลยแหละ ผมแนะนำให้หลายๆคนใช้แล้วก็ไม่น่าจะผิดหวัง ตัวผมเองเนี่ยผมเคยใช้ Q1 Q2 Q3 คือใช้มาหมดแล้ว ได้ครอบครองมาหมดแล้ว แต่ Q3 นี้ไม่ได้ซื้อเป็นของตัวเองนะฮะ จริงๆ Q3 เนี่ยหรือว่าคลิปวิดีโอ Q3 ผมก็ได้ทำแบบตอนนั้นน่าจะเป็น preview เหมือนกันมึง แต่ว่าตอนนั้นกล้องน่าจะยังไม่ออกนึง เป็นแบบคลิปเล่าให้ฟัง Q3 เฉยๆว่าผมหวังกับการ จะเอามันมาทำเป็นกล้องวิดีโอมากๆเลย เพราะว่าเราก็ใช้เนาะใช้ Leica ก็อยากจะใช้ system เดียวกันนะแต่สุดท้ายผมก็ผิดหวัง เพราะว่ามันไม่มีช่องไมค์ สำหรับ Q3 ตัวนี้นะครับก็จะมากับเลนส์ 43 มิลลิเมตร APO เล่าก่อน เลนส์ APO เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบเลนส์ APO มากเลยอะ เพราะว่าผมว่าเลนส์ APO เนี่ยมันเป็นเลนส์ที่ขี้โกงนะ โดยเฉพาะ 35 มิลลิเมตร f2 APO สำหรับ Leica เนี่ย ผมมีโอกาสได้ลองของเพื่อนคนหนึ่งของรุ่นพี่คนหนึ่งเขาใช้แบบโอ้โหแม่งภาพแบบโกงมาก แล้วผมว่ามันเป็น perfect match มากเมื่อเข้ากับ Leica M11 นี้แบบใสกิ้งเลยอะ่ะ ผมว่าเขาเลือกได้ถูกนะ ที่ใช้เลนส์แบบ APO เอามาใส่ที่ไม่ทำเลนส์ Summilux 50 1.4 หรือ 1.7 ใส่เอา APO ใส่ไปเลยจบๆ ได้คุณภาพที่ดีแล้วก็เหมาะกับเซนเซอร์กับกล้องดิจิตอลมาก ซึ่งเป็นเซนเซอร์แบบเดียวกันกับ Leica M11 นะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกัน สามารถปรับอะไรเหมือนกันได้หมดเลย ทีเนี้ยเรื่องรายละเอียดของตัวกล้องเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องมันก็เหมือนกับ Leica Q3 นั่นแหละเพียงแต่เปลี่ยนเลนส์แล้วก็ระบบกันสั่นที่ดีขึ้น ซึ่งผมก็ไปดูวิดีโอมันดีขึ้นจริงเหรอ ไม่แน่ใจ <laughs> นะ ก็ยังไม่ได้ลองนะ เอาเป็นว่าไม่ตัดสินดีกว่า แต่ถ้าดูจาก รูปก็โอเค มันไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นกันสั่น auto focus เขาบอกว่าไวขึ้น อันนี้ต้องขอไปลองจริงๆนึง เพราะว่าผมก็ไม่รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะอย่าหวัง auto focus กับ Leica ครับ ให้มันโฟกัสได้ก็โอเคแล้ว แต่ที่หวังได้เลยก็คือเลนส์ของเขานะครับ 43 มิล APO ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Leica ถูกเรียกร้องมาให้ทำมากๆเลยว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำ Leica Q ที่เป็น 35 มิลขายดีแน่นอน ไม่ทำ Leica Q ที่เป็น 50 มิลขายดีแน่นอน Leica แม่งทำตรงกลางเลยครับ 43 มิล ซึ่งผมจะบอกตรงๆว่าเลนส์ 43 มิลเนี่ยเป็นเลนส์ระยะเดียวกับสายตาที่เรามองนะ เพราะนั้นเวลาเราถ่ายภาพไปเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกแบบ familiar กับดวงตาเรามากเลย ซึ่งเอาจริงผมชอบนะระยะเนี้ยผมชอบตัว Pentax 43 1.7 มากๆเลย ไอตัวนั้นน่ะผมชอบจริงๆเลนส์ Pentax เนี่ยผมชอบจริงๆผมเป็นสาวก Pentax นะตัวยงเลย แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวสำหรับ LTM 43 อันนั้นก็ชอบ แล้วก็เขาทำเป็นตัว K mount ก็ชอบเหมือนกัน โอเค ก็เอาเป็นว่าเลนส์ 43 มิลนี้ผมว่าน่าจะได้ advantage พอสมควรเลย ในความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน ข้ามมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลย ท้ายที่สุดแล้วท้ายความคิดเห็นส่วนตัวเลยเนี่ย หลังจากที่ดูภาพตัวอย่างแล้วก็ดู preview ดูคนเปิดกล่องแล้วก็ดูอะไรหลายอย่างของ Leica Q3 43 นะ ผมว่า Leica ระยะนี้เนี่ย 43 มิลเนี่ยเอาไปทำเป็น format ที่เหมาะสมกับ Instagram ได้ง่ายเลยนะ ใน ratio ที่เป็น 4 ต่อ 5 แนวตั้ง 5 ต่อ 4 แนวนอนเนี่ย ผมเริ่มมองเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันน่าจะเหมาะว่ะ แล้วมันก็น่าจะสวยว่ะ นะ มันน่าจะ crop ง่ายขึ้นอะไรง่ายขึ้น ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ลองแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมคิดไปแล้วว่ามันน่าจะดีขึ้น ถ้าถามเป็นส่วนตัวเลยเนี่ย ผมจะใช้ไหม ผมจะซื้อไหม ถ้าผมไม่มี Leica M11 นะ ผมว่าอันเนี้ยเหมาะกับผมแน่นอน เพราะผมเป็นคนใช้เลนส์ 50 มิล แล้วก็ได้ auto focus ได้อะไรต่างๆ นานา ได้ระบบ auto focus และได้เลนส์ที่ดี มันก็จ่ายทีเดียวนะ ถ้าสมมติซื้อ M11 ก็ต้องซื้อเลนส์อีก เลนส์ APO ก็แพงแล้ว ก็ถือว่าเป็น combo ที่เหมาะสม แต่ก็มันก็จะไม่เหมือนกับการใช้กล้อง rangefinder นะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ back to basic เลย เพราะว่ามีจาก M11 แล้วเนี่ยก็กลับมาหันมาใช้ Leica M2 ติดวัดแสง ผมชอบ M2 มากกว่า เพราะโฟกัสใกล้สุด 0.7 นะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่กับ film พักหนึ่งเพราะว่าจริงๆต้องลอง product ใหม่ของ Ella BKK แล้วก็ Bruce บางกอกด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจจะล้าง film tie-in นิดนึงมาได้ที่ Ella BKK แล้วก็ film ต่างๆของ Bruce บางกอกนี่ผมจะได้ test เป็นคนแรกเลยกันแน่นอนอยู่แล้ว โอเค มาถึงข้อสรุปเลยว่าผมจะซื้อไม่ซื้อ เอาจริงๆถ้าผมไม่มี M11 แล้วเนี่ย ผมซื้อนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งใช่เลยอะถ้าจะเป็นกล้องตัวเดียวแล้วพกไปไหนมาไหนเนี่ย แล้วก็เป็น Leica แล้วเรารู้สึกว่าเรามีกล้อง film อยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยที่เป็น rangefinder เนี่ย แล้วก็เราก็ถ่าย film เป็นหลักอยู่แล้ว ใช่ไหมไม่ได้รีบไม่ได้ใช้งานอะไรขนาดไหน เป็น everyday camera Leica Q3 ก็น่าสนใจ เอาจริงอะผมบอกแล้วถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาผมก็ซื้ออะถ้าเขาแจกฟรีผมก็เอา พูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อยากจะลองใช้ครับ เพราะว่ารอมานานเลยระยะนี้นะครับผม ก็สรุปเลยแล้วกันว่าถ้าไม่มี Leica M11 ผมก็ซื้อ ถ้ามี Leica M11 แล้วเงินเหลือ ผมก็ซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าอยากลองครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่ามีข้อมูลอะไรยังไงอยากจะแชร์กันอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้ Subscriber ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้เงินจาก YouTube แล้วเว้ยเฮียสุดยอดทำมา 12 ปีช่องนี้สุดยอดป่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ขอให้ทุกคนถ่ายภาพกันอย่างมีความสุขครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ